งานนี้เศรษฐีที่ดินมีอ่วมนะครับ เพราะว่าจะโดนรีดภาษีเพิ่มเติมขึ้นนะ รวมถึงคนทั่วไปเนี่ยจะมีเฮนะครับ เพราะว่าสปก.จะถูกแปลงเป็นโฉนดแล้ว เกิดอะไรขึ้นนโยบายพรรคก้าวไกลเกี่ยวกับที่ดินมีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะ ผมเป็นนักลงทุนนะครับ แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับ ในที่ชวนคุยเรื่องของนโยบายของพรรคก้าวไกลครับ ที่เป็นว่าที่รัฐบาลคนต่อไปนั่นเองซึ่งหลายคนเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีนโยบายในการที่จะลดความเหลื่อมล้ำนะครับ พร้อมทั้งจะมุ่งเน้นด้านเกษตรกรรมอีกด้วยนะ ก็หวังจะผลักดันนะครับให้เมืองไทยของเราเนี่ยเป็นมหาอำนาจด้านเกษตรกรรม มหาอำนาจด้านอาหารนะครับ ซึ่งเห็นได้จากทีมเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่ามีอาจารย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะ ท่านก็มุ่งเน้นนะครับเกี่ยวกับการสร้างเกษตรรุ่นใหม่ก้าวหน้าครับอีกทั้งตัวว่าที่นายกคุณทิมพิธานี่นะครับก็ยังมีความรู้ความสามารถ และก็เชี่ยวชาญด้านเรื่องของเกษตรอีกด้วยนะ เพราะว่าในอดีตเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมันรำข้าว ก็เรียกว่าเป็น passion เนี่ยส่วนตัวเลยนะครับ ต้องบอกว่านโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับ มีถึง สามร้อย นโยบายเลยทีเดียวนะ แต่ผมจะขอหยิบยกนะฮะเฉพาะเกี่ยวกับที่ดินแล้วกันนะ เพื่อจะให้เพื่อนๆในช่องนี้ที่เป็นแบบ landlord กันอยู่แล้วเนี่ยอสังหาริมทรัพย์กันอยู่แล้วเนี่ยได้เข้าใจทิศทางกันมากยิ่งขึ้นครับ เพราะต้องยอมรับนะครับว่าถ้าหากพูดถึงความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะ เรื่องของที่ดินเนี่ยเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็เป็นอันหนึ่งนะครับที่มีความเหลื่อมล้ำค่อนข้างสูง กล่าวคือมีเศรษฐีมีคนร่ำรวยอยู่ไม่กี่กลุ่มไม่กี่บุคคลนะครับที่ครอบครองที่ดินจำนวนมากหลักแสนไร่เลย อีกทั้งที่ดินเองเนี่ยก็เป็นที่ดินใช้ในการทำกินใช้ในการอยู่อาศัยหรือรวมถึงทำเกษตรกรรมด้วยนะครับ ถ้าจะปลดล็อกเกษตรกรรมเนี่ยนะครับเกษตรกรให้เติบโตอย่างก้าวหน้านี่นะจะทำให้ไทยกลายเป็นมหาอำนาจด้านเกษตรกรรมเนี่ยนะครับไม่พูดถึงที่ดินก็คงจะเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับโดยที่มาของปัญหาเนี่ยนะครับทางพรรคก้าวไกลเขามองว่ามีเกษตรกรจำนวนมากนะขาดเอกสารสิทธิ์นะครับหรือว่าโฉนดที่ดินในที่ดินของตนเอง ก็เรียกว่าทำมาหากินส่งต่อกันหลายรุ่นนะครับแต่ว่าก็ไม่มีโฉนดครับทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปจำนองนะครับหรือพัฒนาให้มันเติบโตมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็ลำบากเพราะว่าไม่ใช่ที่ดินของตัวเองนะฮะอีกทั้งนะครับมีผู้คนเนี่ยนับล้านคนเลยทีเดียวนะครับที่กำลังประสบปัญหาข้อพิพาทเรื่องที่ดินกับทางภาครัฐอยู่ แล้วก็บางรายก็มีการยืดเยื้อมาหลายปีอีกด้วยนะครับอย่างเช่นเรื่องของป่าอนุรักษ์เนี่ยนะครับก็พิพาทกันมา สามแสน ถึง สี่แสน รายป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยก็ประมาณ สี่ถึงห้า แสนรายนะครับที่ราชพัสดุเนี่ยก็แสนถึงสองแสนราย รวมถึงที่ดินสปก.ด้วยที่มีราวๆ สามแสน รายครับโดยเฉพาะที่สปก.เนี่ยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยมองว่าไม่มีความมั่นคงด้านการถือครองที่ดินนะครับ เพราะว่าจะเปลี่ยนมือซื้อขายก็ไม่ได้ต้องโอนให้กับทายาทแถมมีเงื่อนไขมากมายไปหมด อีกทั้งครับเป็นข้อจำกัดในการเข้าถึงแหล่งทุนนะครับจะไปขอกู้เงินอะไรก็ไม่ได้นะครับ อีกทั้งถ้าเกษตรกรเนี่ยจะเปลี่ยนอาชีพไปทำอย่างอื่นเนี่ยที่ดินตรงนี้ก็ถูกล็อกเอาไว้ให้ทำแต่เกษตรกรรมเท่านั้นนะครับทางพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาก็มองว่าการที่มีเงื่อนไขข้อจำกัดตรงนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดช่องนะครับให้กับกลุ่มทุนหรือคนที่ร่ำรวยเนี่ยมาใช้ช่องนี้เนี่ยเข้ามารวบรวมครับที่ดินสปก.จากเกษตรกรจำนวนมากแบบนอกกฎหมายนั่นเองทำให้เกษตรกรเนี่ยนะครับไม่ได้กำไรไม่ได้เม็ดเงินเลยก็ยอมขายในราคาถูกเพราะว่าไม่มีช่องทางถูกต้องตามกฎหมายให้ขายขายนั่นเองครับพอเป็นแบบนี้แล้วนะครับทางพรรคก้าวไกลก็มองว่านี่แหละคือต้นตอปัญหานะครับของความเหลื่อมล้ำด้วยนะเพราะว่าการถือครองที่ดินกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกระจุกอยู่กับคนรวยเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นในขณะที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยเนี่ยนะฮะยังไม่มีที่ดินในการถือครองเป็นของตัวเองเลยครับและถ้าหากจะต้องการยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรนะครับยังไงเนี่ยก็ต้องรับประกันนะความมั่นคงของที่ดินก่อนเลยเป็นเหมือนกระดุมเม็ดแรกที่เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญครับและนอกจากที่ดินสปก.เนี่ยก็มีที่ดินตัวของนิคมอีกด้วยนะครับที่จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นโฉนดครับซึ่งหากพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยสปก.นะครับหรือว่าสำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมก็เป็นที่ดินที่รัฐเนี่ยจัดสรรให้กับเกษตรกรหรือคนทั่วไปให้มีที่ดินทำกินนั่นนะครับแต่ก็เขาก็กลัวว่าจะเอาทำการขายต่ออะไรแบบนี้ก็เลยล็อกให้ไม่ให้ขายนั่นเองจะส่งมอบให้แก่ลูกหลานก็เท่านั้นรวมถึงเนี่ยก็ต้องให้ทำเป็นเกี่ยวกับเกษตรกรรมด้วยนะครับบางครั้งเนี่ยก็เอาที่ดินป่าเสื่อมโทรมนะครับหรือที่ที่ทำประโยชน์ไม่ได้แล้วเนี่ยก็มาจัดสรรให้เกษตรกรนั่นเองนะก็จะเห็นภาพว่าที่มาที่ไปของสปก.เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีการซื้อขายที่นอกกฎหมายนะครับอย่างเช่นบางอันทำการเช่าระยะยาวบ้างนะครับตกไปสู่มือของนายทุนก็มากมายคำถามหลายคนก็จะบอกว่าเอ้าแล้วถ้าที่ดินเนี่ยเปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วเนี่ยนะครับเกษตรกรจะไม่ขายหรือเปล่าหรือว่าจริงเขาก็ยังขายได้อยู่ดีและทางพรรคก้าวไกลเนี่ยมีอะไรที่มารองรับตรงนี้บ้างครับซึ่งหากไปเจาะลึกเรื่องรายละเอียดนะครับว่ามีกฎเกณฑ์อะไรบ้างที่จะเปลี่ยนแปลงสปก.ตรงนี้เนี่ยเป็นโฉนดได้อย่างไม่เคอะเขินหรือว่ามีความยุติธรรมมากๆนะครับต้องบอกว่าอย่างนี้ฮะอันดับหนึ่งนะครับถ้าผู้รับสิทธิ์สปก.เนี่ยกับผู้ใช้ประโยชน์ที่ดินก็คือว่าคนที่เป็นอยู่ในชื่อสปก.เนี่ยนะครับกับคนทำกินตอนนั้นจริงๆเนี่ยตรงกันเนี่ยออกได้เลยครับกล่าวคือผมเป็นผู้ที่รับสิทธิ์มาอยู่แล้วชื่อก็เป็นชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับไม่ได้ซื้อมาจากใครมาออกได้เลยครับแต่การออกไปแล้วเนี่ยนะครับโดยห้าปีแรกเนี่ยสามารถโอนเป็นมรดกได้นะครับแต่ถ้าหากจะขายหรือจำนองเนี่ยต้องผ่านธนาคารที่ดินเดี๋ยวผมจะมาเล่าว่าธนาคารที่ดินนี่คืออะไรทำไมยังขายเหมือนโฉนดที่ดินทั่วไปไม่ได้และหลังจากห้าปีเป็นต้นไปนี่นะครับก็คือทำธุรกรรมเหมือนโฉนดทั่วไปได้เลยนะครับหมายความว่าจะมีระยะเวลาล็อกอยู่ห้าปีครับผมแปลงจากสปก.เลยนะครับกลายเป็นโฉนดปุ๊บเนี่ยใช่ว่าผมจะขายได้นะครับถ้าจะขายเนี่ยก็ต้องผ่านธนาคารที่ดินครับไปขายเองเหมือนโฉนดทั่วไปอย่างแรกเนี่ยไม่ได้นะครับและกฎเกณฑ์ข้อที่สองนะครับถ้าหากสปก.ตรงนี้เนี่ยนะฮะชื่อผู้ใช้ประโยชน์เนี่ยหรือผู้ที่ทำกินอยู่กับชื่อของสปก.เนี่ยไม่ตรงกันเนี่ยออกได้ก็ต่อเมื่อหนึ่งนะครับ ต้องเป็นผู้ที่มีหลักฐานการใช้ประโยชน์ที่ดินแปลงนี้ไม่ต่ำกว่าสิบปีกล่าวคือต้องทำประโยชน์ต่างนี้เป็นสิบปีแล้วกล่าวคือชื่อดั้งเดิมเป็นของนาย เอ ใครก็ไม่รู้แหละแต่ถ้าคุณจะมาเอาขึ้นเนี่ยนะครับคุณต้องอยู่เป็นสิบปีครับและก็สองครับต้องมีหลักฐานข้อตกลงระหว่างผู้ได้รับสิทธิ์ดั้งเดิมนะครับกับผู้ใช้ประโยชน์จริงด้วยนะอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับไปใช้ที่ดินของนาย เอ ถูกไหมฮะแล้วก็มีข้อตกลงกันชัดเจนแล้วก็ทำเกษตรกรรมทำไร่ตรงนี้เนี่ยมาไม่ต่ำกว่าสิบปีแล้วด้วยครับและข้อสามนะครับบุคคลท่านนี้เนี่ยนะฮะที่จะมาขึ้นเนี่ยต้องมีทรัพย์สินทั้งหมดไม่เกินสิบล้านบาทครับแล้วก็ไม่นับรวมมูลค่าที่ดินสปก.ที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดด้วยนะครับอีกทางนะครับถ้าเปลี่ยนสปก.เป็นโฉนดเนี่ยต้องทำได้ไม่เกินห้าสิบไร่นะครับกล่าวคือให้มันก็ไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นแล้วก็ไม่อยู่ดีจะเปลี่ยนสปก.ทั้งหมดเป็นโฉนดสักทีเดียวเลยนะครับแต่ก็จะเอื้อต่อคนที่ใช้ที่ดินทำเกษตรจริงๆนะครับก็คือมีที่มาที่ไปอยู่เป็นสิบปีชื่อเป็นชื่อดั้งเดิมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะปลดล็อกนะครับที่สปก.ให้เป็นโฉนดให้กับพวกเขาเลยครับดังนั้นอันนี้ก็เป็นเหมือนเงื่อนไขในการล็อกด้านนายทุนเช่นเดียวกันนะครับถ้าคุณมีที่ดินเยอะเกินไปเห็นไหมก็ขึ้นในแค่ห้าสิบไงนายทุนก็คือเกินห้าสิบกันอยู่แล้วนะครับคำถามคือนายทุนจะต้องเอาที่ดินส่วนเกินมาทำอะไรล่ะพอถือไปก็ออกเป็นตัวโฉนดไม่ได้นะครับหรือแม้กระทั่งคนที่ใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนี้เนี่ยมานับสิบปีแล้วเนี่ยอาจจะเป็นชาวบ้านด้วยกันก็คือซื้อขายบอกผ่านทำข้อตกลงกับเจ้าของเดิมเนี่ยก็อยู่มานานเนี่ยก็มีสิทธิ์การขึ้นตัวโฉนดเหมือนกันเช่นเดียวกันเลยนะครับซึ่งก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยชาวบ้านที่ซื้อกันเองเนี่ยก็มีเหมือนกันพวกเขาก็ไม่ใช่นายทุนนะครับเพราะว่านาย เอ เหมือนคนดั้งเดิมที่ได้มาเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นประโยชน์ไงก็ให้คนอื่นทำนั้นคนที่อื่นทำมาสิบปีเนี่ยก็มีสิทธิในการที่จะเคลมตรงนี้เช่นเดียวกันเอาจริงๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องของสปก.นะครับในฝั่งของโฉนดครุฑแดงเนี่ยนสสี่จเนี่ยก็เคลมได้เช่นเดียวกันนะถ้าถือครองตรงนี้มาเกินสิบปีขึ้นไปนะครับและนอกจากสปก.แล้วนะครับในฝั่งของพื้นที่นิคมสหกรณ์เนี่ยนะก็เปลี่ยนแปลงเป็นโฉนดได้เช่นเดียวกันซึ่งนิคมเนี่ยก็หมายถึงชุมชนหรือว่าหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับที่มีพื้นที่ดินที่รัฐจัดสรรให้ก็เรียกว่ากลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่แบบอาจจะมีความยากจนไม่มีที่ทำกินรัฐก็จัดสรรพื้นที่นิคมแล้วก็ไปทำเกษตรกันไปอะไรแบบนี้ครับดังนั้นถ้าใครที่มีที่ดินแบบนี้เนี่ยนิคมเนี่ยก็สามารถที่จะแปลงเป็นโฉนดได้เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นเจ้าของโดยสมบูรณ์ครับซึ่งตัวนิคมนี่นะครับต้องบอกว่าไม่ได้เหมือนกับสปก.นะที่มีเงื่อนไขค่อนข้างเยอะนะครับนิคมเนี่ยคือเปลี่ยนจากนิคมสหกรณ์เนี่ยนะครับเป็นเอกสารสิทธิ์หรือโฉนดให้เกษตรกรทันทีได้เลยนะครับโอ้ดีเลยฮะต่อไปครับอีกอันนึงเนี่ยที่ถูกก่อตั้งมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเขาเรียกว่าธนาคารที่ดินนะครับแต่คนงงว่าธนาคารที่ดินมีไว้ทำอะไรนะครับตั้งมาเพื่ออะไรนะฮะอย่างแรกเลยคือหน้าที่คือกระจายที่ดินการถือครองตรงนี้นะครับให้ประชาชนครับหน้าที่ของธนาคารที่ดินนี่นะครับทำอยู่สามอย่างด้วยกันนะครับหนึ่งคือรับจำนองรับซื้อที่ดินนะครับที่อยู่ในช่วงห้ามซื้อขาย ห้าถึงสิบ ปี ก็คือที่ดินสปก.เนี่ยนะครับที่ถูกแปลงเป็นโฉนดเนี่ยก็ถ้าคนจะขายก่อนห้าปีนะก็คือเนี่ยมาขายให้กับธนาคารที่ดินนะครับซึ่งธนาคารที่ดินพอซื้อได้ปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะทำการบริหารจัดการที่ดินตรงนี้นะครับส่วนเกินนะอย่างเช่นนายทุนเนี่ยเขามีที่ดินสปก.เกินห้าสิบไร่นี่นะครับก็ส่วนเกินตรงนี้เนี่ยก็มากระจายให้กับชุมชนเกษตรกรครับและข้อที่สามนะครับนั่นคือการกระจายการถือครองที่ดินเนี่ยให้กับเกษตรกรรายใหม่นะครับในกรณีที่แบบว่าเอออยากจะเป็นเกษตรจังเลยอยากจะทำไร่ไถนาเนี่ยแต่ว่าไม่ไม่มีที่ดินเลยนะครับซึ่งมีรูปแบบหลายรูปแบบอย่างเช่นนะครับการเช่าซื้อนั่นเองฮะ ซึ่งพูดตรงๆในธนาคารที่เดี๋ยวนี้ก็มีไว้เป็นตัว buffer ตัวตรงกลางนะครับระหว่างทางเกษตรกรสปก.ที่ดั้งเดิมนะครับกับทางนายทุนนั่นเองนายทุนหลายคนที่มีสปก.ที่ดินเนี่ยถือว่าเต็มมือแบบนี้นี่นะครับยังไงเขาก็เปลี่ยนเป็นโฉนดไม่ได้ก็ต้องเอามาคืนเอามาเร่คืนด้วยวิธีต่างๆนานาแหละแล้วก็ตกไปฝั่งของธนาคารที่ดินตรงนี้รวมถึงเกษตรกรที่แบบจะขายสปก.เนี่ยท่านจะขายกับนายทุนโดยตรงเลยนะครับก็ต้องมาขายธนาคารที่ดินก่อนเพื่อที่ที่ดินตรงนี้เนี่ยจะมาจัดสรรนะครับให้เกษตรกรรายใหม่ๆเนี่ยที่เขาจะมีที่ทำกินเนี่ยให้เขาเข้าไปครับอีกทั้งนี้นะครับก็สามารถที่จะรับจำนองรับซื้อขายได้ด้วยนะฮะส่วนตัวผมว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะปกติเนี่ยเกษตรกรก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องเข้าใจเรื่องการเงินการจำนองพวกนี้นะครับสุดท้ายเนี่ยเรื่องของทุนนิยมมาคุกคามเขาก็ต้องขายที่ดินไปด้วยวิธีต่างๆแต่ถ้าเขามาจะจำนองได้ซื้อขายได้มีตัวกลาง buffer ที่อยู่ฝั่งเขาจริงๆเนี่ยนะครับทำให้เขาเนี่ยมีความปลอดภัยด้านความมั่นคงด้านการเงินมากยิ่งขึ้นครับและสุดท้ายนะที่น่าสนใจมากๆนั่นคือการเปลี่ยนระบบภาษีที่ดินครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการถือครองที่ดิน มีการพัฒนาระบบภาษีที่ดินครับแบบเป็นรวมแปลงครับ หลายคนบอกรวมแปลงคืออะไรนะฮะ คืออย่างนี้ครับปกติเนี่ยจะคิดเป็นรายแปลงไปเนาะ ถ้าแปลงไหนเนี่ยราคามูลค่าไม่ถึงเนี่ยก็จ่ายในเรทที่เป็นขั้นบันไดนะครับ ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนหรือผู้ที่ถือครองที่ดินเนี่ยก็จะทำการซอยแปลง เป็นแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงย่อยๆนะครับ พอเป็นแปลงย่อยๆแบบนี้เนี่ยคิดเป็นรายแปลงแล้วก็แหมไม่ได้ถึงเกณฑ์ที่ต้องจ่ายหรือจ่ายในเรทที่ต่ำมากๆ ก็เลยเป็นการเลี่ยงหลบเลี่ยงภาษีในรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่วันนี้เนี่ยไม่ต้องมาคิดแล้วว่าแปลงเล็กแปลงน้อยก็คือรวมเลย คุณเนี่ยนาย เอ เนี่ยมีที่ดินกี่ไร่กี่แปลงมารวมทั้งหมด ตีมูลค่าเนี่ยนะครับเท่าไหร่นะครับถ้าน้อยกว่าสามร้อยล้านก็แล้วไป แต่ถ้ามากกว่าสามร้อยล้านเท่าไหร่เนี่ยนะครับโอ้โหโดนน่าจะโดนค่าแบบการจัดเก็บภาษีดินในตาก้าวหน้าอ่วมเหมือนกันนะฮะดังนั้นเศรษฐีเนี่ยก็จะค่อนข้างหลบเลี่ยงตรงนี้ยากแต่เขามีที่ดินหลายแปลงแล้วก็มูลค่าดินค่อนข้างสูงยังไงน่าจะโดนอัตราก้าวหน้าตรงนี้นะครับอีกอันนึงครับการลดหย่อนหรือว่าลดภาษีที่ดินนะครับสำหรับพื้นที่ถูกใช้เป็นสาธารณประโยชน์เช่นพื้นที่สีเขียวพื้นที่อนุรักษ์ระบบนิเวศพื้นที่สาธารณะตามตกลงกัน สามถึงสิบ ปีนะครับก็นี่ก็จะจูงใจให้กับคนที่มีที่ดินแพงๆนะฮะอ่ะก็มาให้รัฐให้หลวงบริหารจัดการนะครับให้กับเป็นพื้นที่สีเขียวเพื่อชุมชนก็ลดหย่อนภาษีไปตามตกลงครับและข้อสุดท้ายครับน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับนั่นคือกองทุนพิสูจน์สิทธิ์นะครับ หนึ่งหมื่น ล้านนะโดยตรงนี้จะทำการเร่งแก้ไขปัญหาข้อพิพาทที่ดินนะครับกล่าวคือที่ผมบอกอะสปก.นิคมนิคมเนี่ยเอกสารสิทธิ์ซ้อนทับอะไรประมาณนี้เนี่ยก็จะเร่งจัดการให้ถึงสิบล้านไร่นะครับให้ภายในสี่ปีนะครับแล้วก็สำคัญคือมีการยกเลิกกฎหมายที่ดินทั้งหมดเจ็ดฉบับนะครับเช่นพรบป่าไม้พรบป่าสงวนแห่งชาตินะครับเพื่อแก้ไม่ให้มีการลิดรอนสิทธิ์ในการครอบครองที่ดินของประชาชนหรือที่พักอาศัยทำมาหากินในที่ดินดังกล่าวมาก่อนนะครับอันนี้หลายคนอาจจะงงเล็กน้อยนะครับมันคือมันมีที่ดินบางแปลงเนี่ยนะที่เป็นโฉนดหรือเป็นเอกสารสิทธิ์เช่นนสสามกนี่นะครับออกทับพื้นที่ป่าครับหลายคนก็งงเลยว่าเอ้าจะถูกลุกจะถูกเวนคืนเมื่อไหร่ที่ดินของฉันผิดกฎหรือเปล่าอีกท่านนะครับถ้าเป็นที่ดินเนี่ยที่ติดพื้นที่ป่าเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าแบงค์ไม่ได้ด้วยนะครับหรือพูดอีกอย่างนึงคือที่ดินที่ออกมาแล้วโฉนดที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับถ้าติดที่ดินป่าป่าสงวนแห่งชาติถ้าติดตรงเนี้ยก็อนาคตเนี่ยคงไม่ต้องเป็นไรแล้วนะครับเหมือนกับมีเคสที่แบบว่า ชาวไร่อะไรเงี้ยที่แบบว่ามีที่ดินติดป่าทับป่าครับแล้วก็เกิดการนู่นนี่นั่นกันฟ้องกันเต้ลืมมานะฮะแต่ต่อไปเนี่ยจะไม่มีแล้วนะครับโอเคก็ยินดีด้วยนะและนี่คือที่มาที่ไปของนโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับก็ต้องดูว่าพอเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยจะผลักดันตรงนี้ให้เกิดขึ้นหรือเปล่าสี่ปีที่พูดเนี่ยจริงแค่ไหนนะครับส่วนตัวมองแล้วก็น่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับก็ต้องจับตาดูว่าการแก้ปัญหาด้านโครงสร้างตรงนี้การที่จะให้นายทุนมาเปลี่ยนแปลงเป็นของประชาชนทั่วไปเนี่ยจะทำได้ง่ายยากแค่ไหนเราติดตามกันต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง Property Expert ด้วยนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากจะมั่งคั่งสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยต้องห้ามพลาดนะครับผมมีสัมมนามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะเรียนสดเนี่ยสองวันเลยนะครับคุณจะเข้าใจเรื่องของระบบการเงินนะครับเข้าใจเรื่องของการหาทรัพย์สินในการลงทุนที่ดีใช้เลเวอเรจพันทวีได้อีกทั้งยังมีช่องทางในการขยายพอร์ตอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะครับถ้าคนที่ไม่ชอบเสี่ยงอยากโตแบบนิ่งๆเนี่ยต้องห้ามพลาดสัมมนานี้นะรายละเอียดอยู่ในข้างล่างอยู่ในคอมเมนต์นะครับกดลิงก์ add LINE มาได้เลยครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์นะสุดท้ายนะครับถือได้นานกว่าก็เลยก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อสังหาริมทรัพย์เป็นการลงทุนไม่กี่อย่างที่รายย่อยมีแต้มต่อรายใหญ่ ทั้งเรื่องของสิทธิพิเศษด้านภาษี กู้ได้นานและก็ดอกเบี้ยต่ำ เศรษฐีมากมายสร้างตัวมาจากอสังหาริมทรัพย์ เนื่องจากการใช้เครดิต เครดิตที่ดีเปรียบเสมือนใบเบิกทางในวงการ และถ้าคุณมีมันอยู่แล้ว สิ่งนี้เป็นเสมือนทองคำเลย หากมีแผนการที่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าใครก็สามารถลงทุนสำเร็จในอสังหาริมทรัพย์ได้ สามารถเริ่มเรียนรู้ได้จากบทเรียนที่ผมให้ฟรีนะครับในช่องช่องนี้ หรือว่าถ้าใครสนใจสัมมนาสดเนี่ยได้เจอกันตัวเป็นๆ และก็ความรู้เชิงลึกประหยัดเวลาได้มากมาย สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของคอร์สนะครับได้ที่ LINE แอด Kim Property Live ข้างล่างนี้ได้เลยครับ